สวัสดียามเช้าครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ เช้าวันเสาร์วันที่ 11 เนาะ ออกกำลังกายคือเก่า เล่นลูกกลิ้ง เล่นลูกกลิ้ง เล่นสปริงเนาะ ตามภาษา เล่นลูกกลิ้ง เล่นสปริงเหมือนเดิม 1 2 3 4 5ออกกำลังกายทุกวันร่างกายแข็งแรง 6 7ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเราเองนะ 9 10อันสปริงมันก็พังละ <laughs> สปริงมันก็พังละมันก็บ่มีโตดันกลับคืน 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เอาไว้ใส่ตอนอันเล่นสปริงเนาะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60มันเมิน 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100โอ้ย เมื่อยอยู่เด้อ เล่นอัน ลูกกลิ้งเล่นสปริงเนาะ สลับไปมา ก็มาเล่น สปริงบัดนี้ เล่นสปริงต้องใส่ถุงมือนำ มือข้อยด้านหมด อันบ่ใส่ถุงมือเนาะ โอ้ยหารูอันใส่ถุงมือบ่พ้อบัดนี้ หารูใส่ถุงมือบ่พ้อ
ไอ้ที่หน้า ของข้าจะเป็นต้น
ใส่ก็สิประมาณจั่งซี้ล่ะนี่เห็นบ่ ซื้ออันน้อยโพดจริงๆต้องสั่งเบอร์ M ต้องสั่งสักเบอร์ M แต่ก็ใส่ได้อยู่เห็นบ่ ใส่ได้อยู่ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับพี่น้องพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับสวัสดีครับ